กระทรวงบ้างนะครับ ในกระทรวงนั้นนะครับ ก็แบ่งส่วนออกเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีสำนักงานรัฐมนตรี ใช่ไหมครับ มีสำนักงานปลัดกระทรวง มีกรม มีสำนักนโยบายและแผน แล้วก็มีกลุ่มภารกิจรวมกันสองกรมขึ้นไป แบบนี้ ใครอยู่เป็นผู้บริหารกระทรวงบ้าง มาดูแบบนี้นะครับ คนแรกนะครับ แน่นอนนะครับ ก็คือ รัฐมนตรี ตัวหนังสือไม่สวยอีกแล้วนะ เส้นมันใหญ่ไปใช่ไหม เราเอาเส้นเล็กๆนะ รัฐมนตรี ว่าการ กระทรวง ตัวย่อก็คือรมวจุด คนที่สองนะครับ ลองทายซิเป็นใคร มีรัฐมนตรีแล้ว ก็ต้องมี รัฐมนตรีช่วยนะ เราจะไม่เรียกว่ารองรัฐมนตรีนะครับ เราจะเรียกว่ารัฐมนตรี ช่วย ว่าการกระทรวง ชื่อย่อก็คือรมช รอเรือมอม้าชอช้างจุด นะ ระเบียบบอกว่าอาจจะมี ดังนั้น รัฐมนตรีช่วยจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้แล้วแต่รัฐมนตรีจะแต่งตั้ง อ่าอันนี้ก็คือผู้บริหาร ของกระทรวงนะครับ ดังนั้น ในกระทรวงนะก็แบ่ง ออกเป็นสำนักงานรัฐมนตรีก่อน เพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ท่านเป็น ข้าราชการการเมืองใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะต้องจำเป็นที่จะต้องมีสำนักงานรัฐมนตรี ในการบริหารราชการที่เกี่ยวกับเรื่องของรัฐมนตรีนั่นแหละ คนที่ใหญ่สุดนะครับเป็นผู้บังคับบัญชา ก็คือ เลขานุการ เมื่อกี้ถ้าเป็นนายกใช้ธิการนะแต่ถ้าเป็นรัฐมนตรีจะใช้คำว่านุการ เลขานุการรัฐมนตรี คนที่สองครับ ก็คือผู้ช่วย เลขานุการ รัฐมนตรี ระเบียบใช้คำว่าอาจจะมี นั่นหมายถึงผู้ช่วยอาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แล้วแต่จะตั้ง สำนักงานรัฐมนตรีทำอะไร หน้าที่หลักของสำนักงานรัฐมนตรีก็คือ บริหาร ราชการ การเมืองครับ เห็นไหมอย่างที่ tutor บอกเมื่อกี้ รัฐมนตรี ท่านก็อยู่เป็นข้าราชการการเมืองใช่ไหมเป็นสีแดงเห็นไหมครับอยู่ตามวาระของท่านนายกเพราะนั้น ท่านนายกก็เป็นคนแต่งตั้งรัฐมนตรีใช่ไหม นั่นก็จะเป็นเรื่องของการเมืองเพราะฉะนั้นจะต้องมีสำนักงานรัฐมนตรีเอาไว้บริหารราชการการเมือง อ้าวแล้วราชราชการประจำล่ะราชการประจำก็จะยกให้สำนักงานปลัดกระทรวง นะครับสำนักงานปลัดกระทรวงมีผู้บังคับบัญชานะครับสูงสุด ก็คือ ปลัดกระทรวงครับ รองลงไป เป็นใครครับ ลองทายสิ ถูกต้องครับก็คือเป็นรองปลัด กระทรวง กฎหมายใช้คำว่าอาจจะมี นั่นหมายถึงมีก็ได้ไม่มีก็ได้ นะครับ สำนักงานปลัดกระทรวงทำอะไรนะหน้าที่หลักก็คือ หนึ่ง บริหาร ราชการ ประจำ นะครับหรือว่าทั่วไป ของกระทรวง และ ที่ครม.เหมือนเมื่อกี้เลยนะเหมือนสำนักปลัดเมื่อกี้และที่ครม.ไม่ได้กำหนด ไม่ได้กำหนด ให้งานนั้นนะอยู่ในอยู่ไม่ได้กำหนดให้กรมใด ในกระทรวง ก็คืองานไหนที่ครม.ไม่ได้กำหนดให้อยู่ในกรมใดรับผิดชอบที่มันอยู่ในกระทรวงนี้ก็ยกให้สำนักปลัดกระทรวงเป็นผู้บริหารจัดการก็คือเป็นแม่บ้านนั่นแหละนะครับโยนเข้าสำนักงานปลัดหมดเลย อันนี้ข้อสังเกตคำว่าจะมีคำว่างานอยู่นะครับสำนักงาน สองนะครับ เหมือนเดิมเหมือนกับสำนัก นายกเมื่อกี้เลยก็คือกำกับ เร่งรัด ส่วนราชการ ในในกระทรวงนะ นี้ก็คือหน้าที่ของสำนักงานปลัดกระทรวง ต่อไปนะครับกรม ในกระทรวงก็จะมีกรมอยู่ แล้วในกฎหมายบอกว่ากรมเนี่ยอาจจะมี ที่จริงมันต้องมีแหละใช่ไหมแต่ในกฎหมายว่าอาจจะมีก็คือมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ ใครใหญ่ที่สุดในกรม ใครใหญ่ที่สุดในกรม ใครครับ ถูกต้องครับอธิบดี ใหญ่ที่สุดในกรม นะ จากอธิบดีลงไปมีอีกไหมมีนะครับก็คือรองอธิบดี นี่ครับรองอธิบดีหน้าที่หลักของกรมคืออะไรก็บริหารราชการในกรม นะครับ ดังนั้นในกรมก็จะมีส่วนงานย่อยลงไปอีก เนี่ยแบ่งเป็นสามส่วน แบบนี้นะ ในกรมก็จะมี หนึ่งครับสำนักงานเลขานุการกรม สองครับกองต่างๆสามครับหน่วยงานบริการรูปแบบพิเศษ เรามาดูอันแรกก่อนที่อยู่ในตอนนี้เราอยู่ในกรมนะและหน่วยงานย่อยของกรมอีกแน่นอนต้องมีสำนักงานเลขานุการกรมคล้ายๆกับคล้ายๆกับสำนักงานปลัด แต่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสำนักงานเลขานุการกรม ใครเป็นผู้บังคับบัญชาในนี้ครับ ก็คือ เลขานุการ กรมนั่นเอง นะครับหน้าที่ของเขานะครับก็คือทำอะไรครับ บริหาร ราชการทั่วไป ของกรม นั้นๆครับ และ งานที่ไม่ได้แยก ให้เป็น หน้าที่หลัก ของของอะไรครับของกองใด ก็ยกไปให้เป็นสำนักงานเลขานุการกรมเป็นผู้รับผิดชอบ แบบนี้นะ ต่อไปกองนะ ในกรมก็จะมีกอง ผู้บังคับบัญชาของกองนะครับ ก็คือ ผู้อำนวยการกอง อ่าเป็นผู้อำนวยการกองหรือหัวหน้ากอง หรือที่เรียกชื่ออย่างอื่นน่ะมันจะมีชื่ออื่นๆนะ แล้วแต่เขาจะกำหนดขึ้นมาว่าอะไรนะครับ หน้าที่ของกองคืออะไรครับก็คือ คืออะไรครับบริหารใช่ไหม บริหาร ราชการ ทั่วไป ที่เป็นของกอง แบบนี้นะ ต่อไปหน่วยงานย่อยที่อยู่ในกรมอีกก็จะเป็นหน่วยงานบริการรูปแบบพิเศษ นะ รูปหน่วยงานบริการรูปแบบพิเศษตรงนี้ tutor จะยกตัวอย่างนะครับก็คืออย่างเช่นโรงพิมพ์ โรงพิมพ์ราชกิจจานุเบกษา ก็คือหนังสือประกาศกฎหมายนั่นแหละราชกิจจานุเบกษานะครับนี่คือเป็นโรงพิมพ์ ลักษณะรูปแบบพิเศษมันเป็นยังไงล่ะ มันเป็นแบบนี้ครับอันที่หนึ่งนะเขาบอกว่า จะไม่ใช่ เอาสีดำดีกว่าเนาะ ก็คือไม่ใช่ ส่วนราชการนะครับ ไม่ใช่ส่วนราชการหรือ วิสาหเออไม่ใช่ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะ รัฐวิสาหกิจอ่าไม่ใช่ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็เป็นหน่วยงานรูปแบบพิเศษเนี่ยเขาเรียกเป็นหน่วยงานรูปแบบพิเศษเนาะสอง ก็คือเป็นหน่วยงานที่จะต้องมีคณะรัฐมนตรีคือครม.นะเห็นชอบ ให้ แยก การบริหาร นะครับให้เป็น ไปตามอะไรครับระเบียบ ของ สำนัก นายกรัฐมนตรี หน่วยงานเหล่านี้ก็จะมีเขาเรียกว่าคู่มือการทำงานเป็นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีคอยกำกับอยู่นะครับโดยจะต้องผ่านความเห็นชอบของครม.และ เงื่อนไขต่อไปก็คือหน่วยบริการรูปแบบพิเศษจะต้อง เป็นงานนะครับเป็นงาน บริการที่ เกี่ยวเนื่อง เป็นงานบริการที่เกี่ยวเนื่อง กัน ในกรม นั่นหมายถึงว่าหลายๆกรมเนี่ย จะอาจจะต้องใช้ นะครับในหลายกรมเนี่ยในหลายกรมในกระทรวงเนี่ยอาจจะต้องใช้ บริการของหน่วยงานนี้อ่าอย่างเช่นโรงพิมพ์ราชกิจจานุเบกษานี่เห็นไหมครับเขาจะพิมพ์เสร็จเขาก็จะแจกไปให้ทั่วทุกกระทรวงทบวงกรมเลยนะ และอันที่สี่ รายได้นะครับเมื่อเกิดรายได้ขึ้นมา รายได้นั้นไม่ต้อง นำส่งคลัง หมายความว่าราชการโดยปกติถ้าเกิดรายได้ขึ้นมาเนี่ยจะต้องนำส่งคลังเสมอนะครับแต่ถ้าเป็นหน่วยงานรูปแบบพิเศษเนี่ยรายได้ไม่ต้องนำส่งคลังสามารถที่จะเอารายได้นั้นน่ะ ไป บริหารจัดการเองได้ บริหารจัดการเองได้เลยนะครับ อันเนี้ยมันจึงเกิดหน่วยงานรูปแบบพิเศษเกิดขึ้นซึ่งกรมใดกรมหนึ่งอาจจะต้องรับผิดชอบไป นะครับอันนี้เข้าใจเนาะนี่ก็คือหน่วยงานที่อยู่ในกรม นอกจากนั้นนะครับในกระทรวงก็ยังมี อ่ะตรงนี้อีกนิดนึงตรงนี้นึง tutor ลืมนะครับ เขาบอกว่า หน่วยงานรูปแบบพิเศษเนี้ยในกฎหมายเขาบอกว่าอาจจะมีก็ได้ หรือไม่มีก็ได้แล้วแต่จะจัดตั้งขึ้นมานะ ต่อไปนะครับสำนักนโยบายและแผน กฎหมายก็บอกอีกเช่นกันว่าอาจจะมีก็ได้ อาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้แต่ส่วนใหญ่นะมีหมดนะครับ คนที่ดูแลสำนักนโยบายและแผนในกระทรวงแต่ละกระทรวงเนี่ยเขาก็คือเป็นผู้อำนวยการ อันนี้ตัวหนังสือใหญ่ไปเนาะ ผู้อำนวยการ สำนักนะครับ ผู้อำนวยการสำนัก นโยบายและแผน ทำอะไรบ้างนะ หน้าที่ก็คือเป็นงานที่ เกี่ยวกับ นโยบาย และแผน ของกระทรวง และนะครับ จะนะครับสำนักนโยบายและแผนนี้นะครับจะขึ้นตรง ต่อ ต่อใครครับรัฐมนตรีเลยนะ ว่าการกระทรวง เขาจะขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเลย เนี่ยนะครับ ขึ้นตรงเลย ก็คือ เวลารัฐมนตรีนะครับจะดูเรื่องแผนดูเรื่องงบประมาณดูเรื่องนโยบายอะไรอย่างเงี้ยรัฐมนตรีก็สามารถสั่งการได้โดยตรง นะครับอันนี้จะใกล้ชิดกับรัฐมนตรีเพราะนั้น สำนักงานนโยบายและแผนก็จะมีอยู่ในกรมทุกกรมเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีกลุ่มภารกิจรวมกันสองกรมขึ้นไป ในกฎหมายบอกว่าอาจจะมี เออ กฎหมายบอกว่าอาจจะมี นั่นหมายถึงมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ หมายถึงว่าภารกิจบางอย่าง จำเป็นที่จะต้องใช้กรมสองกรมดำเนินการถึงจะบรรลุเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่นโควิดปัจจุบันเห็นไหมครับ มันก็ต้องมีหลายกรมเข้ามาทำภารกิจในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นกรมอนามัยกรมควบคุมโรค นะกรมอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับภารกิจเหล่านี้ นะครับ จำเป็นที่จะต้อง ในกระทรวงนั้นน่ะในกระทรวงนั้นอย่างเช่นกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมก็มีกรมต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มภารกิจนะครับกลุ่มภารกิจตรงนี้ จะขึ้นตรงนะครับใครใหญ่ก็ไม่มีใครใหญ่อะ <laughs> เพราะว่า มันเป็นกรมสองกรมใช่ไหมอันนั้นอาจจะเป็นกลุ่มภารกิจ ดังนั้นนะครับ มันจะขึ้นตรง ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวง จะเป็นผู้บริหารเองเลยหรือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงบอกโอ้งานเยอะแล้วนะครับก็อาจจะมอบให้ นะครับ หน่วยงานกลุ่มภารกิจนี้ขึ้นตรงต่อปลัดกระทรวงก็ได้ หรือขึ้น ตรง ต่อ ปลัดกระทรวง ก็ได้ ดังนั้นในกลุ่มภารกิจตรงนี้นะครับ มันจึงขึ้นตรงต่อ เอ่อ tutor ใช้สีน้ำเงินแล้วกันเนาะ สีสีน้ำเงินสีแดงดีกว่าสีแดงดีกว่า เออสีแดงนี้ ก็ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีหรือปลัดกระทรวงเพราะฉะนั้นนะครับ ปลัดกระทรวงก็จะอยู่ตรงนี้ ด้วย เพราะมันมีกลุ่มภารกิจหรือกลุ่มบางงานที่จะต้องขึ้นตรงต่อปลัดกระทรวงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลัดกระทรวง หรือปลัดกระทรวงอาจจะมอบหมายให้รองปลัด ช่วยดูให้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นรองปลัดกระทรวง แบบนี้นะ อ่า ทีนี้ ในกลุ่มภารกิจเนี่ยกฎหมายก็บอกอีกว่า กรณีที่ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรี กรณีขึ้นตรงต่อ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับให้ กลุ่มภารกิจเนี่ยรายงานผล การปฏิบัติงานต่อ ปลัดกระทรวงด้วย ดังนั้นปลัดกระทรวงจะต้องรู้นะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของกลุ่มภารกิจนี้ เห็นไหมครับปลัดกระทรวงจึงมาอยู่ณตรงนี้นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือภาพโดยรวมของ กระทรวง ภาพโดยรวมของกระทรวง นะทีนี้จะเห็นช่องว่างตรงนี้อีกช่องหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ในการ ทำงานต่างๆเนี่ยทั้งในกระทรวงหรือว่าในกรมต่างๆเนี่ยครับเขาบอกว่าถ้า ถ้าโครงเออถ้าโดยสภาพ โดยสภาพ และ ปริมาณ และปริมาณของอะไรครับปริมาณของงาน สมควรมี สมควรที่จะมีการตรวจสอบหรือมีเนื้องานเยอะนะครับ ให้ มีบุคคลคนนี้สองคนนี้นะครับ คนคนนี้ คอยทำงานคอยทำหน้าที่อยู่ คนแรกนะครับก็คือผู้ตรวจ ผู้ตรวจราชการ กระทรวง อ่า และคนที่สองคือผู้ตรวจ ราชการอะไรครับกรม นะ ท่านมีหน้าที่อะไร ผู้ตรวจมีหน้าที่อะไร ผู้ตรวจก็มีหน้าที่ครับก็คือ ไปตรวจแน่นอนและ แนะนำ การปฏิบัติ ราชการ ของอะไรครับของกระทรวง หรือว่าของกรม นะครับ สามารถเข้าไปตรวจราชการได้หมดเลยทั้งกระทรวงก็ได้หรือกรมใดกรมหนึ่งก็ได้แล้วแต่ผู้ตรวจ นะอันนี้ก็คือภาพรวมของกระทรวงทั้งหมด นะครับ ต่อไป กรณีพิเศษตามมาตรา สิบเก้าทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเขาบอกมันมีกรณีที่ จะต้องประสานกิจกรรมนะครับให้ ใช้ประโยชน์ร่วมกัน นั่นหมายถึงว่าบางอย่าง จำเป็นที่จะต้อง เอาทรัพยากรเนี่ยมาใช้ ร่วมกัน บางงานในกระทรวง นะครับเพราะฉะนั้นกรณีเช่นนี้มันจะต้องมีสามคนจะต้องมาวางแผนต้องมีการนะครับวางแผน และ ประสานกิจกรรม ให้มีการใช้ ทรัพยากร ของส่วนราชการต่างๆ ในในอะไรครับในกระทรวงใช่ไหม ร่วมกัน ถ้าเป็นการประสานการใช้ทรัพยากรต่างๆในกระทรวงร่วมกันเนี่ย คนที่จะมาเป็น บอร์ด มาเป็นประธานในการนั่งว่าจะใช้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับกรมนั้นเอามาอย่างนี้กรมนี้เอามาอย่างนี้คนนั้นก็คือเป็นคนที่หนึ่งก็คือปลัดกระทรวงครับ ใหญ่สุดในกระทรวงใช่ไหมเออเป็นไม่ใช่ใหญ่สุดในฝ่ายราชการทั่วไปนะครับก็คือปลัดกระทรวงสองหัวหน้า กลุ่มภารกิจนะ กลุ่มภารกิจ และคนที่สามก็คือ หัวหน้า ส่วนราชการ ระดับ กรมขึ้นไป เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเรามาดูโครงสร้างเมื่อกี้ ถ้าเกิดมีการใช้ทรัพยากรร่วมกันทั้งกระทรวงคนที่จะมาช่วยกันพิจารณาวางแผนก็คือหนึ่งปลัดกระทรวง ใช่ไหมครับอันที่สองก็คือหัวหน้ากลุ่มภารกิจ ตรงนี้ และอันที่สามก็คือกรม อ่ากรม จะเป็น คนวางแผนข้อสอบเคยถามว่ากรณีที่มีการประสานกิจกรรม จะต้องใช้ทรัพยากรร่วมกันเนี่ย บุคคลใดต่อไปนี้ไม่ใช่ คณะ ที่จะต้องมาพิจารณา เนี่ยเขาก็จะเอา เอาเอ่อผู้อำนวยการกองเข้ามาเป็นช้อยตรงนี้ นะครับที่จริงมันมีสามคนแค่นี้แหละ นะ ต่อไปนะครับกรณีที่กระทรวงไหนนะครับหรือกรมไหน มีเขาเรียกว่ามีงานทางวิชาการมาก นะเขาอาจจะจัดสำนักงานเขตขึ้นมาได้ นะครับจัดสำนักงานเขตขึ้นมานะโดยที่ผู้ มีผู้บังคับบัญชาที่อยู่ สำนักงานเขตนั้นนะครับ เรียกว่า หัวหน้า เรียกว่าหัวหน้า ส่วน ราชการ ประจำ ประจำเขต นะครับ มีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ก็ปฏิบัติ สีดำนะครับ ปฏิบัติ พาเอ่อเขาเรียกว่าปฏิบัติงานทางวิชาการ อันนี้ใช้คำใน กฎหมายเลยเนาะเนี่ยครับ อย่างเช่นที่ tutor เคยได้ยินก็สำนักงานเขตพื้นที่ สรรพากรเขตพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นก็เดี๋ยวจะไปพูดลึกในจังหวัดกับอำเภออีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของ หน่วยงาน ในสังกัด ของส่วนกลาง ก็มีสำนักนายกรัฐมนตรีมีกระทรวงแล้วก็มีกรม ตามที่ tutor ได้เขียนไว้แบบนี้นะครับอันนี้ให้ลูกศิษย์แคปแคปหน้าจอได้เลยนะครับ แคปไว้นะครับต่อไป กระทรวงอ่าอันนี้กระทรวงก็แคปไว้ได้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับกรณีมีสองกรณีที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะ ที่ออกข้อสอบบ่อยๆอย่างข้อนี้อย่างเขาก็จะถามว่าในสำนักงานเขตใครเป็น ใครเป็นผู้บังคับบัญชาอย่างเงี้ยครับก็ตอบว่าหัวหน้าส่วนราชการประจำเขตนั่นเอง นะครับ ง่ายๆ ก็แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ นี่ก็คือ อันนี้ก็คือเอ่อการแบ่งส่วนราชการนะครับที่อยู่ในส่วนกลางนะก็โอเควันนี้กระชับเวลานะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของที่เป็นของจังหวัดแล้วก็เป็นอำเภอ แล้วก็ไปดูในส่วนของที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกเล็กน้อยนะครับแล้วจากนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการรักษาราชการการปฏิบัติราชการแทน นะครับแล้วก็จบแล้วแค่นั้นเราก็จะไปศึกษาเรื่องของคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพรว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างพรบนี้ก็มีแค่นี้นะครับไม่ได้มีเยอะเลยนะ เพียงแต่ว่าเราจำโครงสร้างตรงนี้ให้ได้นะครับถ้าจำโครงสร้างนี้ได้นะทำข้อสอบได้ อย่างบางอย่างที่เป็นสีน้ำเงินนะครับย้ำอีกทีนะย้ำอีกทีนึง อะไรที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือข้าราชการ พลเรือนสามัญ tutor แยกสีไว้ให้นะครับอะไรที่เป็นสีแดงนะครับก็คือข้าราชการการเมือง จะสังเกตว่าที่กระทรวงนะครับก็มีก็เป็นเช่นเอ่อก็มีเช่นกัน นะแยกให้แบบนี้ ย้ำอีกทีนะย้ำอีกทีในกระทรวงก็จะมีแค่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงรัฐมนตรีช่วยเลขานุการรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ช่วยเลขานุการที่มันเป็นฝ่ายการเมืองนะครับอันเนี้ย จะเป็นข้าราชการการเมือง อยู่ตามวาระนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นนอกจากนั้นนะก็คือข้าราชการพลเรือนสามัญหมดเลยนะครับที่ tutor ใส่สีน้ำเงินไว้ให้นะ ที่อยากจะเน้นย้ำก็มีแค่นี้แต่ก็ถามแค่นี้นะครับไม่ได้ได้ถามแบบเยอะมากมายขนาดนั้นเนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็เวลาพอสมควรนะครับ tutor ก็ขอ เอ่อ จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอให้ทุกคนอ่านหนังสือนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะเรามีเวลาอยู่ด้วยกันอีกตั้งยี่สิบกว่าวันนะครับใจเย็นๆเนาะพรุ่งนี้ก็ คิดว่าถ้าไม่มีพรุ่งนี้ก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็อาจจะจบ ยังไม่จบดีต้องอีกสองครั้งนะครับอีกสองครั้งสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากนะครับทั้งลูกศิษย์ที่อยู่ในเพจหลักนะครับลูกศิษย์ที่อยู่ในกลุ่มติวสอบผู้บริหารท้องถิ่นลูกศิษย์ที่อยู่ในติวติวสอบกพภาคกแล้วก็ลูกศิษย์ที่อยู่ในกลุ่มของติวสอบเอ่อท้องถิ่นภาคกแล้วก็ ท้องถิ่นภาคขนะครับ ก็อ่านหนังสือหาหนังสือมาอ่านนะสรุปก็ tutor ก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ